โอ้ทุกคน ของแค่นี้ใช้บันไดอ่ะ คือแบบ
อะไรน่าเกลียดเนี่ยถ่าย
อ้าว รู้ตัวเองด้วยเหรอ อือหือ ทุกคนต้นเสาแค่นี้ใช้บันไดคิดดู
แล้วไม่จับเสาไว้เดี๋ยวล้น
อะไรหล่น
มาส่องไฟมั้งเนี่ย
เสร็จแล้ว
สวยไหม
อันนี้เห็นต้องประคองมาเลยโอ้ มันจะไม่หล่นเหรอ
แน่นแล้ว
สามทางดิประคองอ่ะ เดี๋ยวลมพัดมาตอนเช้าหล่น ฟาดใส่โอ่งน้ำแตกอีก นี่แค่ตรงที่คุณพ่อทำให้เอาไว้ให้ นั่งกินหมูกระทะ อุ๊ย ตรงนี้น่าจะแบบเอาไฟมาติดตรงนี้เนาะไว้เป็นนั่งกินหมูกระทะ
เดี๋ยวรอเมียอนุมัติก่อนสั่งใหม่
ที่พ่อทำให้เนี่ย รอโอทีสามีก่อน ถ้ารักก็มีอ่ะ ถ้าไม่รักก็ไม่มีอ่ะ ทุกคนมันได้จริงๆอ่ะ
ปรับได้3 สีเนี่ย
ทุกคนมันได้ ว่ะ เหรอ เอากระพริบ ไหนปรับเลย ทุกคนอันนี้โซลาร์เซลล์สำหรับ เหลี่ยมนะคะ รอบทิศ
อันนี้ไฟส้มดิ
สี่เหลี่ยม
เดี๋ยวปรับไฟขาวได้
สี่ทิศ อันนี้ไฟส้มเหรอ อ่ะ ปรับให้ ทุกคนดูสิ ไม่อยู่บ้านรกมาก กลับมาแล้ว ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ นู่น คนดื้อ อยู่พุ่น อยู่พุ่น นี่
ต่อไปเมียเข้าต่อ
ปากหมา
แบบนี้
หน้าเหมือนไม่พอยังจะปากหมาอีก เอาอย่าบังสิ อือหือ อือหือ ชิลมากหน้า แคมปิ้งอันนี้ไฟขาวขาว
นี่ไฟขาว
สว่างกว่าเนาะ อันนี้สุดแล้วเหรอ
อันนี้ไฟส้ม
อันนี้ไฟส้ม อุ้ยไว้ถ่ายงานได้เลยเนี่ยเนาะ
มานั่งถ่ายแถวนี้
แล้วก็ยุงกัด
อันนี้ไฟกลาง
ระหว่างส้มกับขาวนะ
เออ ไฟขาว
ไฟขาวเด่นกว่า น้องพร้อมเสร็จแล้ว น้องพร้อมพ่อทำไฟเสร็จแล้ว
อันนี้ไฟอันนี้เบา
มาดูสิ อันนี้แบบเบา
เดี๋ยวพอมาจับความ หาพ่อเลย อย่าจับอย่าจับเต่านะ ไม่จับไม่ได้ลูก
มันมีแมงงอดลูก มันมีแมงงอด
อย่าพ่อนะ
ไม่
นะ
อ้วนงง
ไฟส้มก็สลัวสลัวนะตัวเรา ต้องลองปิดไฟพวกนู้นดูเนี่ย
ไม่ต้องหรอกคุณพ่อ อย่าปีนนะลูก อย่า เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเอง ขอร้อง หมดไปครึ่งแสนแล้วลูก ขอร้องอย่า
เดี๋ยวตู้
ต้องทาสีเสาเนี่ย ถ้าอย่างนั้น ก็คือ
เดี๋ยวซื้อสเปรย์มาพ่นนะ
เสาใหญ่ๆอย่างนี้ เอา จากที่ไหนได้สักสองเสาเนาะ
ต่ำไปถ้าสูงกว่านี้จะแจ้งกว่านี้นะ
แค่นี้ก็พอเดี๋ยวหาว่าสูงไปก็ไม่แจ้งอีก
แจ้งสูงมันจะแจ้ง
นี่นะคะสำหรับใครอยากติดโซลาร์เซลล์นะคะ ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ว่างั้น พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ พร้อม
แนนบอกแม่ดิแม่เดินผ่านรถอยู่เนี่ย
ไหน
ไข่แตกบอกดิ
เมียใครแตกนะเห็นยัง ใครแตกในรถน่ะ เดี๋ยวรถเสียน่ะ ใครแตกในรถเสียเลย เมียดูให้อ้วนดิ
ขึ้นมาอีกลูกขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกลูก ไป เดี๋ยวพ่อพาขึ้น
เนี่ยมันก็จะประหยัดไฟลงกว่าเดิมนะคะ
อ่ะจับ
ประหยัดไฟขึ้นกว่าเดิม
จับไว้
นะคะ ก็เอาไว้ตรงที่แบบว่า
จับไว้นะ
อย่างมืดๆอย่างตรงนู้นอะอย่างมืดๆอะ
แนนดู แนน
ฮะ โอ้ยยาเดี๋ยวเวียนหัว
ตาพ่อไหม